พาไปเริ่มต้นเบรกนี้ด้วยการไปดูผลสำรวจกันหน่อยว่าคนไทยคิดยังไงกับเศรษฐกิจไทยนะครับ
ค่ะ
เป็นการสำรวจโดย UBS สถาบันการเงินนะครับเขาไปสำรวจความคิดเห็นคนไทยมองยังไงกับปีหน้า มองว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรบ้าง ก็พบว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคแอลกอฮอล์หรือว่าแม้กระทั่งการจับจ่ายใช้สอยเองก็ตามทีทาง UBS สำรวจเสร็จเขาก็ออกเป็นบทวิจัยบทวิเคราะห์ออกมา เขาบอกว่าคนไทย71%ของคนที่ตอบแบบสอบถามมองว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าดูดีขึ้น ซึ่งมองว่านี่เป็นตัวเลขที่มากที่สุดนับตั้งแต่เคยมีการสำรวจมาตั้งแต่ปี 2020 นะครับ อีกมุมหนึ่งคนไทยมองว่า เขาพร้อมกับราคาที่สินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้นมาด้วย อันนี้มีถึง89%ที่มองว่าราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นเทียบกับปีที่ผ่านมา แต่ก็มีความพร้อมในการที่จะแอบสอบตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้จากการสำรวจคนไทยพันกว่ารายเนี่ยในหลากหลายคำถาม ไม่ว่าจะเรื่องมุมมองเศรษฐกิจ พฤติกรรมผู้บริโภค การใช้จ่ายสินค้าแต่ละวัน เขาสำรวจมาตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2020 เป็นต้นมาทำปีละครั้งนะครับแบบสำรวจนี้สำรวจคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาท เป็นตัวแทนของกลุ่มคนมีรายได้น้อย 330 ราย รายได้ปานกลางคือ 30,000 ถึง 79,999 บาท 340 ราย และก็กลุ่มคน 80,000 บาทขึ้นไปต่อรายได้นะครับ เป็นกลุ่มที่มีรายได้สูง อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 330 ราย เรียกว่าเขาแบ่งแบบเท่าๆกัน
ทีนี้มาดูมุมมองต่อเศรษฐกิจไทยหน่อยนะคะที่ผู้ตอบแบบสำรวจเนี่ยเขาตอบกันน่าสนใจมากเพราะว่าผู้ร่วมตอบแบบสอบถาม51%มองว่าเศรษฐกิจไทยดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ27%มองว่าเศรษฐกิจแย่ลงขณะที่22%นะคะมองว่าก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะขณะที่ถ้าเทียบสเกลค่ะคุณผู้ชมจากดีมากสุดไปอย่างแย่สุดเขาพบว่าผู้ที่ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มองว่าเศรษฐกิจไทยในปี
ได้ครับ
2567 จะดีขึ้นเล็กน้อยค่ะมาดูกันต่อที่หนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะเขาก็มีการสอบถามเพิ่มไปยังผู้ที่มีรายได้น้อยปานกลางดีเนี่ยว่าเขาคิดเห็นอย่างไรบ้างพบว่าค่าเฉลี่ยของผู้มีรายได้น้อยที่ตอบแบบสอบถามมองว่ารายได้ของเขาไม่เพิ่มขึ้นเลยตลอดทั้ง 12 เดือนที่ผ่านมาค่ะขณะที่กลุ่มที่มีรายได้ปานกลางจนถึงสูงมองว่าปีที่ผ่านมารายได้เพิ่มขึ้นนะแต่เพิ่มขึ้นประมาณสักร้อยละ 1 ถึง 5 เท่านั้นนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือคนไทยกับพฤติกรรมเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์ปรากฏว่าคนไทยซื้อสินค้าออนไลน์อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งและหากเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการใช้จ่ายนะคะสัดส่วนมากกว่า20%เลยทีเดียวแล้วก็แพลตฟอร์มที่คนไทยนิยมซื้อส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็น Shopee กับ Lazada เป็นหลักขณะที่ TikTok Shop เนี่ยก็เริ่มมีกระแสดีขึ้นมากเรื่อยๆนะคะแต่พอไปดูสัดส่วนจริงๆเนี่ยปรากฏว่าอยู่แค่เพียงไม่ถึง10%เท่านั้น มาดูอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่คนไทยนิยมกันบ้างจริงๆก็ลากยาวกันมาตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ก็คือการสั่งอาหารผ่านออนไลน์หรือว่า Food Delivery ค่ะที่นิยมกันมากๆเลยก็คือ Grab รองลงมาก็จะเป็น Line Man เป็น Food Panda ผลสำรวจของผู้ตอบแบบสอบถามพบด้วยนะคะในแง่พฤติกรรมการบริโภคแอลกอฮอล์บอกว่าคนไทยบริโภคแอลกอฮอล์น้อยลงนับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือช่วงโควิด -19 เนี่ยเรามักจะตุนวิตามินซีแล้วก็จะกินวิตามินซีค่อนข้างเยอะเพราะเชื่อว่ามันจะป้องกันหวัดได้ป้องกันโควิด -19 ได้แต่หลังจากโควิด -19 คลี่คลายคนไทยบริโภควิตามินซีน้อยลงเยอะเลยค่ะ
ส่วนคนไทยที่มองตรงกันนะครับคือสินค้าที่ผู้บริโภคใช้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำถึงสูงก็คือเรื่องความคุ้มค่าต่อราคาของสินค้าและบริการนั้นๆแตกต่างจากอดีตที่เขามองว่าเรื่องราคาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดรองลงมาเป็นเรื่องของการทำโปรโมชั่นนะครับปัจจัยที่สำคัญน้อยที่สุดคือพนักงานขายต้องมีความสุภาพและก็เต็มใจพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ UBS เนี่ยมองเรื่องนี้ผลสำรวจที่ออกมาบอกว่ามันเป็นการบอกเป็นภาพกว้างว่าการบริโภคของคนไทยเนี่ยน่าจะฟื้นตัวในปี 2024 ด้วยมาตรการของภาครัฐก็คือดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหลักการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมากในปี 2024 นะครับ
ขณะที่มุมมองของ OECD นะคะคุณผู้ชมคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2567 มีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 3.6 ถือว่าเป็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะจากแรงสนับสนุนหลักๆก็คือการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชนที่ยังคงขยายตัวได้อย่างแข็งแกร่งแม้ว่ารัฐบาลจะยกเลิกมาตรการช่วยเหลือด้านค่าครองชีพและระดับหนี้ครัวเรือนยังคงอยู่ในระดับสูงก็ตามรวมทั้งการทยอยยกเลิกมาตรการช่วยเหลือที่เคยทำในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเห็นว่าควรจะเหลือเอาไว้เฉพาะมาตรการทางสังคมที่มีความจำเป็นค่ะนอกจากนั้นแล้วถ้ามองไปในระยะต่อไปประเทศไทยก็มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องปรับโครงสร้างแล้วก็ปฏิรูปด้วยในหลายประเด็นเพื่อช่วยให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเป็นไปอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ
และก็มีรายงานจาก OECD ว่าประเทศไทยเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในการรับมือกับประเด็นความท้าทายในอีกหลากหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเข้าสู่สังคมสูงวัยการเปลี่ยนผ่านเรื่องของเทคโนโลยีการเปลี่ยนผ่านของห่วงโซ่อุปทานของโลกการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจหรือสังคมที่ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นแนวนโยบายโดยภาพรวมจึงจำเป็นจะต้องเน้นไปที่การยกระดับคุณภาพปริมาณการผลิตนะครับเป็นแนวทางที่จะทำให้รายได้ของประชาชนสูงมากขึ้นท่ามกลางการลดลงของกำลังแรงงานของประเทศไทยครับ
รวมทั้งอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือการพัฒนาสภาพแวดล้อมในการทำธุรกิจค่ะคุณผู้ชมการประยุกต์ใช้เอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในเรื่องของการผลิตนะคะหรือแม้แต่ความสามารถด้านการแข่งขันเราก็ต้องส่งเสริมให้มีการแข่งขันผ่านมาตรการที่สำคัญทั้งการผ่อนคลายข้อจำกัดต่างๆในการแข่งขันในการเข้ามาร่วมตลาดการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศให้เข้ามาในประเทศไทยค่ะแล้วก็การขยายการเจรจาทางการค้าเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของการค้าโลกได้อย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันนะคะก็ต้องมุ่งเน้นเรื่องของการปราบปรามการทุจริตการคอร์รัปชันด้วย เนื่องจากมันก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบความคุ้มครองทางสังคมอย่างเต็มรูปแบบเพื่อสนับสนุนครัวเรือนที่เปราะบางค่ะ ขณะที่นโยบายเพื่อการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียม หรือการลดความเหลื่อมล้ำก็ยังจำเป็นอยู่มากๆนะคะ แม้ว่าการกระจายรายได้ของไทยจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ช่วงปี 2530 เป็นต้นมา เนื่องจากแรงงานมากกว่า50%ของจำนวนแรงงานทั้งหมดยังคงเป็นแรงงานนอกระบบแล้วก็ไม่ได้รับความคุ้มครองจากระบบประกันสังคมด้วย ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่สำคัญนะคะ ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยที่ไม่ได้มองแค่ระยะสั้นๆแต่มองไปในระยะต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเตือน ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN16 ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ